บายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
<laughs> สบายดี FC ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่เข้ามาชมคลิปส้มมีเงิงเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง เบิร์ดสุขุสุทานผู้ที่เข้ามาชมเนาะเบิร์ดทุกท่านเด้ออยู่ไทยอยู่ไสก็ดีอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไสก็ดีเนาะผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจส่องมาใหญ่เงิงเด้อ ผู้ที่คอยให้กำลังใจคอมเมนต์หนาหักหนาหักแล้วก็ ทุกคอมเมนต์เลยเนาะพี่น้อง ที่คอยสนับสนุนส่องแม่ยายเงิงบ่เคยหายไปไสให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ เขาหลบหักแพง FC ทุกท่านเนาะ
มาบุกโดเฮาจะขึ้นเนาะ มาปุอยู่นี่แล้วย้ายไปย้ายมา อืมมันคือ
มันคือเปื้อนตายแท้บ่ บ่ดาวเดิด อันเยื้องตีนเด้ อยากสิบินคอยบินคอยลอยไป <laughs> ฉันอยากจะมีวิชาจะหายตัวไป โป้ ตายแล้วพี่น้องมีเจ้าไส้มารอรับอีกต่างหาก บ่แม่นจะ ฮะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว อ้าวตายแล้วพี่น้อง บ่ได้เปิดบ่ เอา เฮาก็บ่ได้กินสติสนะ พอดีคือกัน ประหยัดงบหรือประหยัดเงิน กินยังบัดนี้ แหน่ห่านปิดอะไร กินแห้ว
เป็นเงิน
อ้าว สิไปกินยังบัดนี้
กินให้
บ่ ไปมาซื้อไปซื้อไปเอามาม่าไปต้มใส่ไข่กิน ไป มันบ่มีแนวกินเลยเด้ ไปเอ้ยสิถาเด้อ ต่อเกียร์มา เพื่อนพี่น้องเลย เฮ้อว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวผัดปิดห่านก็เลยสิกินมาม่าแทน
บ้านก่อน
<laughs> ทางกับเพื่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็จะมันงาม บรรยากาศครึมๆ อันนี้สิเป็นรถ ห้านที่เราไปซื้อของนี่แหละพี่น้อง รถขนส่งห้านที่ไปซื้อของ แซะ คบกันเห็นยังเนาะ พอใจมากเลยพี่น้อง เอ้า เสียงโทรศัพท์ไผ เสียงโทรศัพท์ไผมาทิ้วอยู่ในนี่ บรรยากาศบ้านเฮางามบ่พี่น้อง ไปเจอ
ประหารประกัน
ทาน้องดาวก่อนน้องดาวไปซื้อมาม่าซื้อมาต้มใส่ไข่กิน อันเล็กซิ่ง ซิ่งซิ่ง แง่ เอิ้นมาภาษีแหลนมาใส่เบอร์3เบอร์4อยากมาโดดขุบโดดขาบอีกตีนเปื้อนเออออกไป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 นะแม่ เอิ้นตัวหนึ่งพแลนมาเบอร์3เบอร์4ภาษีอยากมาโดดขุบอีกเบิ่งตีนพะเน่ผู้ เฮ้ย นางงาม บ่าวห้างฮักอันนี้ บ่าวโยงอันนี้ชื่อเลสซิ่ง ตัวแม่ซอปปิ้งแป๊บซี่ตัวนี้ ถ้าแป๊บซี่
เพื่อนละเมื่อย
ยายเคียวบ่มีเวียกไปพี่น้องเพิ่นย่างมาแต่เบิ่งห้านเพิ่น
โอ้ยเอาส่งลานมาเพราะมัน
<laughs>
กลับสบายดีพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งประตูทุกท่านนะพี่น้องเด้อ
โดย มาแล้วพี่น้อง
นี่หนังงามเป็นแบบพวกเขาตูไทยมา
เมื่อก่อนพี่น้อง เมื่อทำเมนูกินก่อนแกงหมี่เด้อพี่น้องเด้อเมื่อแกงสุพญาภาพกินก่อน
อยู่ในเหินทางอยู่
ใส่ <laughs> โอ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อนยังถือขน่อยผูขา ถ้าจะผงตับผูกใส่ อันนี้คือผู้นอนถากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เจอต้มมาม่าซ้ำแป้งข้าวแหน่มันตั้งบ่ได้เลย มันสิตายแหละค่ะกล่องนะกะ
มันก็
ฮะ
มันเหลืองแล้ว
มันเลิงว่ะ
เอาข้าวมาลงมา
คาตัวใด คาตัวถิ่มนะ
อืม
แป้งประกอบใส่กัน ไปหาเก็บผักมาต้มใส่มาม่าก่อนพี่น้อง
ปวดท้องแย่อยากกินท้อง
หิวข้าวบ่ เห็ดยัง เกี่ยวแล้ว ห้องเฮา8ให้ห้องเจ้าได้พอเท้า <laughs> มาแต่เช้า เออ เก็บผักตำลิง เก็บเอาหยอดอ่อนๆมาด้วยนะ
ดึงเอาเลยขาดเองมา
อ่ะเก็บเอา เสียงผู้ได้มาแล้วพี่น้องเจหนวดในตำนานมาแต่ไสเจ
สบายดี มาแต่ร้านค้าเขาเจ้าฝนตก
โอ้ยอ่ะยืนหันมาพี่ดู
หาก็เลยมา
พี่น้องบ่เห็นลายมือลายเว้น
หากะมาหากะมา
เออ
นี่ก็ฝนตกแล้วก็เลยมาซะนี่นะ นึกว่าบ่ได้อันนั้น
เกี่ยวหั่นแหละขาวน้ำท่วมเป็นเป็ดอยู่
นี่ก็คือกันนั่นแหละสิไปเบิ่งเขากันแป๊บนึง
เอออ้าวเพิ่นสิไปเบิ่งเขาพี่น้องของเฮามีแต่ห่วงใหญ่ๆหางน้ำท่วมบ่ล่ะ
เขาเอาในเฮือนนะ
แม่นแต่ว่าเนาะแม่
ขัวปลาแดกนะพี่น้อง
แม่เงิงลงมาแต่ร่วมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
สิมาขัวปลาแดกกินกับข้าว
ยายเงิงสิขัวปลาแดก ปลาแดกโต ขัวอะไรกะกินกับข้าวเนาะแม่
อืม ขัว
เฮากินนำเด้อ
กินแล้วขัวปลาแดกกินกับข้าวพี่น้องเอ้ย ปลาแดกบ่ทันเป็นเลยสิขัวกิน หัวมันนี่บ่เอานี่เมี่ยนจะต้มใส่แกง <laughs> ฮักทิม ซื้อ
ไปซื้อลูกชิ้น 4,000
ลูกชิ้นมาใส่ มาม่า มันบ่อยากขี่รถ มันเปื้อน
ปรากฏบ่แม่
ปลาอันนั้นเด้ปลาขางลายนะ อันซื้อมันเมียนในตู้นะแม่แล้วเอามาเฮ็ดปลาแดกนะ
อืม
<laughs>
เราสิทำการอุกิน
อืม
กับแม่ยายเงิง
เออนี่แหละนี่พ่อนี่ปลาคูปลาแดกใส่ไปนะแล้วขัวพริกเด้อ
เรายังต้มมาม่าอยู่ อาหารเราก็มีอยู่ นี่คือต้มมาม่าเฮาเด้อพี่น้อง สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้มมาม่าพี่น้อง
เอาไป มาได้บักล่ะ
น้องอีก็โทรมาพี่น้อง
อืม
เป็นจะเลยสิมาแล้วบ่
เอออย่า เออ เมื่อฮอดคืนนี่
อืม
เออ เมื่อแบบไพ่ดับ มาหาไปเขาเฮียนได้จักมือล่ะ โอ้ เออทั้งที่ผักเข่าเลยนะ
เพิ่นสิมาบ่กันเมื่อเอาน่ะเพิ่นสิมาบ่
ไอ้ไม่ช่วยเมื่อเอาบ่ฮัม
มาแล้วอยู่เลยได้บ่ได้ให้เมื่อได้
ฮะ คันให้แม่ช่วยเมื่อเอาแล้วมาเข่าโรงเรียนพี่เด้อ ยินบ่ มันบ่อยากมีสัญญาณ
ขอ
ผับตากันรับเลยเนี่ย
ถามดูค่ะเพิ่นสิมาเข้าโรงเรียนพี่บ่
มาเข้าโรงเรียนพี่บ่ฮัม เด้อ มันเป็นอะไรเนี่ย
บ่มีสัญญาณ
เออ
อืม
อืม อืม
เพิ่นหิวแห้งเอาข้าวจานใส่มาม่า มื้อนี้ บ่มีแนวกิน น้องดาวหิวหิวแบบ
เออ มันบ่มีสัญญาณ
ค่อยครับ
เขารีบไปแหละยังแต่หูกูผู้เดียว
สรุปว่าเมื่อได้แต่มันบ่นางบ้านมึงนะ
เมื่อได้แล้วหักถือใบชักยา
เออเฮาก็สิเมื่อนำกับวันนั้นน่ะ
ถือใบชักยาแหละเมื่อได้
นำมาเบิ่งน้องอีพี่น้อง คันมาบัดนี้แม่นบ่ให้เมื่อได้บัดนี้บ่ไล่เรื่องได้
อืม
อืม ลบไปลบมาคิดพอดีคิดฮอดมาบัดนี้แม่นบ่ให้เมื่อแล้วได้
อืมเออ มันดับไปเบิดเลย
น้องดาวหิวแห้งพี่แน่พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องสำบายดีพี่น้อง
นะ เอาให้น้องอะ โทรศัพท์นี่
เดี๋ยวนี้ค่อยดู
อืม